ก็สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมบันนี่อีกเช่นเคยนะครับผมก็เดี๋ยวสำหรับใน flight ในวันนี้เนาะเราจะทำการบินจากเชียงรายไปที่ดอนเมืองกันนะครับ
เชียงราย Tower นกแอร์ 220
โอเคงั้นเดี๋ยวเรา
สวัสดีครับ
ต่อ MC เลยนะครับ ตอนนี้เรามี Tower Approach แล้วก็
Tower 220 Chiang Mai ครับ
Control เนาะ BTBD
ว่าปี
เดี๋ยวลำข้างๆเนี่ยขอเคลียร์นั้นเสร็จแล้วเราจะขอต่อเลยนะครับกับสวัสดีคนดูทั้งกี่คนเนี่ย 9 คนด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับเชียงราย Tower นกแอร์737 สวัสดีครับ Information Bravo Stand number 1 Request Clearance to ดอนเมือง Flight Level 330 Ready to copy
นกแอร์777ครับผม Clear to your destination ครับผม Via Benvi 1 Bravo Departure Runway 21 Initial climb 1000 feet and squawk 2603.
Clear to ดอนเมืองเบนวี1 Bravo Departure Runway 21 Initial Climb 1000 feet Squawk 2603 นกแอร์737จริงๆตัว pushback ของเจ้าชิปพีอ่ะกดแล้วมันจะถอยให้เลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมพร้อมถอยผมก็ไอ้นี้เลยแล้วกัน จริงๆผมก็พร้อมแล้วแหละเนาะเดี๋ยวเอา ground chock ออกแล้วขอเลยนกแอร์737 request pushback and start up
นกแอร์777ครับผม Standby number 3ครับผม
โอเค เราได้ number 3 นะครับ ก็น่าจะลำนี้ ลำนี้แล้วก็ลำนี้ ผมเพิ่งเห็นว่ามันแก๊งนกแอร์หมดเลยนี่หว่า ทุกคนดูดิ
One eternity later.
ผมว่า ATC จะไม่ call ผมเร็วๆนี้ใช่ไหม ไม่ใช่อะไรหรอก ผมจะวิ่งออกไปเอาน้ำ เขาให้ผม stand by number 3 นั่นหมายความว่าถ้าลำนี้แท็กซี่เมื่อไหร่ผมก็จะได้ผมว่าน่าจะต้องรอไทยสมายเข้า
KLM 321 back.
gate ก่อนผมจะได้ push ต่อ จริงๆ เชียงรายของจริงมันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันไม่ควรจะมีเครื่องมันลงประมาณ 7-8 ลำอย่างนี้นะครับ อย่างมากสุดที่ผมไปเชียงรายในชีวิตจริงก็คือ 3 ลำอ่ะ อย่างมากสุดคือ 3 ลำยังไม่เคยเจอมากกว่านั้น เอาแล้วหอบอกไปอัลฟาแล้วพี่เขาเข้าบาโวเฉย Taxiway incursion เรียบร้อยนะครับ แก้ไม่ได้
Tower 23 continue.
กำลังคิดอยู่ว่าจะแก้ไง มีวิธี
KLM 321 change stand gate 24.
อ๋อ ให้ไปแท็กซี่ to ไปซีโอ้ได้อยู่ได้อยู่ดีนะ
Stand gate 24 ครับ KLM
gate 4ว่าง ทุกคนลองดูสภาพว่า gate 4ไม่ว่างนี่คือบอกเลย ตันเลยอะอย่างน้อยผมว่าการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าของน้องนี่ถือว่าดีมากนะ เมื่อกี้ผมคิดไม่ทันนะจอด gate 4ได้ เฮ้ย ดีดีดีอันนี้เยี่ยม แล้วก็ลำนี้จอด ลำนี้แท็กซี่ ลำนี้แท็กซี่ปุ๊บผมถอย ผมถอยแน่นอนว่ามันจะมาบล็อกตรงนี้ก็ให้ลำนู้นเข้าบาโบ เวลาเป็น ATC มันต้องคิดล่วงหน้าเนาะ ก็แบบ plan ไว้เลย
Clear to land.
นี่เรามาเป็นมุมมอง ATC กันดีกว่า ผมว่า ATC เชียงรายน่าอยู่แถวนี้ปะ
Clear to land runway 03.
นี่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 เชียงราย Tower อยู่นี้นะครับ ก็มีเครื่องอยู่ final เครื่องนี้อยู่ 74 จบไป เครื่องนี้ขอแท็กซี่ก็ไปบราโวได้นะครับ ผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้าลำนี้ไปอัลฟาไม่ได้อยู่ละเพราะว่าเขาถอยมาเนี่ย
Caution นกแอร์ 1
ก็หมายความว่าผมก็อาจจะต้องรอลำนี้ land ก่อนปะเพราะว่าถ้าลำยังไงลำเนี้ยก็ต้องอยู่holding point Bravo อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นลำผมก็จะติด นอกจากว่าเขาจะรีบเอาลำผมออกมาแล้วก็ให้ต่อหลังนี้ แล้วก็เอาอันเนี้ยเข้าอัลฟาอันเนี้ยจะได้
Taxi to นกแอร์ 152 taxi to holding point runway 1.
ซึ่งผมสามารถทำให้เขาได้แบบเร็วๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องเขาจะแก้ไขปัญหาไง
นกแอร์ 152 taxi to holding point via Bravo.
โอเค อันนี้ถูก
Taxi to
Holding point via Bravo ครับนกแอร์ 11
พออันนี้เสร็จแล้วปุ๊บเขาควรจะถอยผมสั่งผมถอยต่อ เพราะว่าผมถอยไม่นานนะ ผมถอยแป๊บเดียว ถอยเสร็จปุ๊บ เอาผมมาต่อที่ holding point Bravo กับลำนี้ แล้วเอาลำเนี้ย land เสร็จปุ๊บ ให้เขา backtrack ให้เขา backtrack ไป vacate Alpha เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าผมต้องรอให้ลำเนี้ย vacate Alpha หมายความว่าผมก็ต้อง delay เรื่อง traffic flow มันจะไม่ได้นะครับ คือเวลาเป็น ATC อารมณ์เหมือนเล่นเกม puzzle อ่ะ เออ เอาตัวนี้ต่อตัวนี้ต่อตัวนั้นต่อไปเรื่อยๆนะครับ มาดูกันว่าน้องเขาจะให้ผม push back ไหม การจัด traffic ไม่มีถูกไม่มีผิดเนาะ แต่ถ้าเกิดจัดแล้ว traffic flow มันได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดี เราจะมาดูกันว่าน้องเขาจะทำยังไงกับเครื่องผมนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าผมรู้สึกว่ารอนานเกินไปแล้วเดี๋ยวผมก็จะบอกน้องเขาว่าเออ ready แล้วนะ บางทีลืมนะครับ ลืมเครื่องเยอะ บางทีลืมเครื่อง ผมก็เป็นเนาะ บางทีเครื่องเยอะเกิน เอ้าลืมเครื่องซะงั้น โอเค ผมว่าผมควรจะถอยตอนนี้เลย คือถ้าไม่ถอย แล้วลำนี้สมมติว่าเขา land แล้วไปดันไป vacate Alpha ผมจะกลายเป็นไม่ได้ถอยอีกนะครับ นกแอร์ 737 request pushback and start up ผมไม่อยากรอจนถึงลำนี้ land นะครับ อันนี้ก็มันนานเกิน
Put นกแอร์73 นกแอร์ 737 put back and start up approved put back in front stand gate number 3 face south.
In front stand gate number 3 face south นกแอร์ 737 จะบอกว่าผมทำไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นนกแอร์ 737 due to pushback limitation ครับ request face west ครับ แล้วเดี๋ยวจะรีบแท็กซี่ให้ครับ
Roger ครับนกแอร์ 737
ขอบคุณครับ เฮ้ย แต่ว่าน้องเขาพยายามทุกทางคือ face pushback อะครับ หลาย ๆ คนชอบไปยึดติดว่ามันต้อง face นู้น face นี้ face น็อตจริง ๆ เราสามารถสั่งให้เขา push ไปตามทางที่เราต้องจัดการได้นะ อย่างเช่นเมื่อกี้ face to the south gate 3 ถ้าจะให้ดีกว่านี้ก็ abeam stand number 3 face south เออ มันได้นะทุกคนมันไม่ใช่ว่าไม่ได้ ผมว่าน้องคนนี้มี potential สูงที่จะ on ATC นะ คือเอาง่ายๆการคือ ATC อ่ะการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ใครมีskill นี้คือจะดีมาก ต่อให้แบบมือใหม่ หรือแบบเพิ่งคุมครั้งแรก แต่ว่าคือน้องเขาพยายามแก้ทุกจุดอะแบบอ่ะให้ผม face south ที่ abeam stand number 3อ่ะผมรู้ว่าน้องเขาจะทำอะไรใช่ปะเออผมว่าอันเนี้ยดีเลยนะ เดี๋ยวผมขอรีบแท็กซี่เลยแล้วกัน นกแอร์7
Taxi to holding point runway condition taxi to holding point via Bravo.
Taxi to holding point runway 21 via Bravo นกแอร์ 737โอเคครับนะ ก็ทุกอย่างเป็นไปตามแผนนะครับ เดี๋ยวเราแท็กซี่เลย ตอนนี้ผมไม่สนใจความสมจริงนะ เดี๋ยวผมขอแท็กซี่เคลียร์ traffic น้องเขาไปก่อน จริงๆลำนี้รีบลำที่จะมาตอบเนี่ยเขาก็รีบแท็กซี่เกินนะ เมื่อกี้ผมเห็นพุ่งมาเลย บินกลับเชียงรายเหรอ บินขึ้นจากเชียงรายครับพี่แบงค์ flap 5 ครับนะ เดี๋ยวเปิด configuration เลย
นกแอร์ 15 to taxi to backtrack runway 12 line up and wait.
สนามบินมีอยู่แค่นี้ผมว่าน้องเขาคุมได้ขนาดนี้ถือว่าพูดตรงๆนะโหดโหดมากเลยนะ เอาจริงๆน้องเขาสามารถจัด ground movement โดยไม่ให้เกิด runway incursion ได้ เออจะบอกว่าตอนนั้นน้องเขาเอาเข้า สั่งเข้าอัลฟาแต่ตอนนั้น
Stand 3 confirm taxi.
นักบินเขาเข้าผิดนะ ไม่รู้ว่าอันนั้นจะนับได้ไหมแปลว่าเป็น pilot error แต่ว่าต่อให้นักบินเข้าผิดน้องเขาก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ผมว่าตรงนี้แม่งโคตรสุด คือไม่ยึดติดกับว่าต้องแบบเป็น procedure เป๊ะๆอ่ะผมบอกเลยว่ารุ่งนะครับ on ATC รุ่งไม่ใช่อะไรเพราะเจอมาแล้วนะครับ ถ้า on แล้วเอาแต่เน้นอุ้ย procedure เป๊ะผมบอกเลยว่าไม่รอดนะครับ เพราะว่าถ้าเราเน้นเป๊ะอย่างเดียวพอเราเจอ เหตุการณ์แปลกๆ เราจะคุมไม่ได้ อันนี้ผมพูดจริงเนาะอารมณ์เหมือนโจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์ ถ้าเราเอาแต่แก้โจทย์ซ้ำๆเดิมๆไม่แบบว่าไม่ประยุกต์เนาะเวลาเราไปเจอโจทย์ที่ยากขึ้นเราจะทำไม่ได้ผู้โดยสารครับ เนื่องจากว่าตอนนี้การจราจรที่จังหวัดเชียงรายค่อนข้างคับคั่งนะครับ ก็คาดว่าน่าจะ delay ไปยังสนามบินดอนเมืองประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ก็ผมในฐานะนักบินบันนี่นะครับ ก็ต้องขอกราบอภัยเป็นอย่างสูงนะครับ ที่เกิดความล่าช้า ตอนนี้ผม connect มา 30 นาทีแล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่ายังได้อยู่สำหรับสนามบินดอนเมืองถือว่าปกตินะครับ 2020 กับ XP เล่นด้วยกันได้ไหมครับ ถ้าบินใน IVAO สามารถเล่นด้วยกันได้ครับนะอุ้ยตัวหนักอยู่เหมือนกันเนี่ยน่าเน่าอะ rotate เกือบปลายรันเวย์เลย ตัวหนักชัวร์ทรงเนี้ย
737 behind traffic Boeing 737 Nok Air Company departure backtrack runway 21 and line up and wait.
Taxi backtrack line up runway 21 via Bravo นก Air 737 เฮ้ย น้องเขาก็มี priority of traffic อยู่นะ เห็นเครื่อง airborne ไปก็ให้ stand by clear land ไว้ นก Air 737 ready for departure.
นกแอร์737ครับผม Wind 160 07 degree runway 21 clear for takeoff.
Clear for take off runway 21 นก Air 737 21 clear for take off. Cabin crew prepare for take off. นี่เป็นมุมมองผู้โดยสารนะครับ นี่ โอ้เดี๋ยวเกิด PMDG หรี่ไฟได้อีกนี่คือจะดีมากนะครับ อารมณ์เหมือนนั่งอยู่ในเครื่องบินจริง ๆ เลยนะครับ 40% stabilize ไปครับ N1 heading select Toga 80 knot ครับเช็ค rotate ครับ Y เบี้ยว positive rate gear up take off อาจจะไม่ค่อย smooth มาก แต่ตอน climb out พอได้อยู่ โอเค เราบินขึ้นมาจากเชียงรายแล้วนะทุกคน สนามบินของสยามไฟนะครับ ไปอุดหนุนกันได้ นกแอร์ 737 Airport
แอร์737ครับผม Contact เชียงราย Approach on 120.05 สวัสดีครับผม
Contact approach 120.05 สวัสดีครับ คุมได้ดีมากครับ สนามบิน capacity ขนาดนี้สามารถจัด ground movement ได้โดยไม่มี incursion ถือว่าสุดยอดมากครับ ฝึกต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ขอบคุณมากครับ FC เหมือนกันครับ รอคลิปใหม่อยู่นะครับ
กำลังไลฟ์อยู่ครับ มาดูได้ครับ นี่เราขายของหน่อยนะ
พูดยี้ไปดูดิ Air Asia 021 ครับผม Are you ready to copy clearance?
ดีนะเครื่องผมมันเบาอะไม่งั้นนี่บางคนนี่ความสูงขนาดนี้บิน 2-3 ไม่ได้นะ stall ตกนะ เนี่ยข้อเสียของการสั่งนักบินลด speed เรื่อยๆคือนักบินเขาจะค้ำเนาะคือถ้านักบินคนไหนไหวตัวไม่ทันก็คือจะบินค้ำไปเลย ถ้าจะสั่งลด speed พร้อมกับ descent มันต้องสั่งอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะแล้วพอเราลด speed ปุ๊บเนี่ยเครื่องบินมันจะ descent ไม่ทันเนาะเวลา on approach หรือเวลา on control พยายามสั่งอย่างใดอย่างหนึ่งนะจะให้สั่งลด speed ก็สั่งจริงๆสั่งพร้อมกันก็ได้แหละ แต่ว่าก็ต้องคอยจำไว้เสมอว่านักบินเขาจะทำได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ลด speed ก่อนเขาก็จะ descent ก่อนนะครับ